ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนระอุของประเทศไทยในเขตแดนภาคอีสานตอนใต้ ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนของปีนี้ ท้องฟ้าเหนือจังหวัดนครราชสีมาไม่ได้มีเพียงแค่ความเงียบสงบอีกเช่นเคย แต่กลับดังกึกก้องไปด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอพ่นอันทรงพลัง และเสียงนั้นคือสัญญาณแห่งการเริ่มต้นภารกิจครั้งสำคัญ และเป็นเสียงแห่งมิตรภาพและความร่วมมือกันในทางทหาร ที่กำลังถูกจารึกไว้บนฟากฟ้าของประเทศไทย ภาพอันน่าตื่นตาตื่นใจได้ปรากฏขึ้นเหนือน่านฟ้าของเมืองไทย เมื่อฝูงบินรบ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทย และฝูงบิน ที ห้าสิบ ของกองทัพอากาศอินโดนีเซีย ได้ทะยานขึ้นจากฐานบินกองบินหนึ่งจังหวัดนครราชสีมา เพื่อปฏิบัติการซ้อมรบร่วมภายใต้รหัสอีลังไทยเนเซีย เอ็กซ์ เอ็กซ์ ทับสองห้า ซึ่งถือเป็นการฝึกผสมครั้งประวัติศาสตร์ ที่สะท้อนให้ถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ระหว่างสองชาติมหาอำนาจในทางทหารและในทางภูมิภาคอาเซียน การฝึกผสมระหว่างกองทัพอากาศไทยและกองทัพอากาศอินโดนีเซียในครั้งนี้นะครับ ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกองบินหนึ่งนครราชสีมา ซึ่งเป็นที่ตั้งของฝูงบินขับไล่สกัดกั้นที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของไทย ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการบัญชาการและควบคุมการฝึกตลอดระยะเวลา สิบ วันเต็ม บรรยากาศภายในฐานบินเต็มไปด้วยความคึกคักและความกระตือรือร้นของเจ้าหน้าที่จากทั้งสองประเทศ ตั้งแต่นักบินเจ้าหน้าที่ควบคุมการปฏิบัติการทางอากาศ ไปจนถึงทีมช่างเทคนิคในภาคพื้นดิน ทุกคนต่างทำงานประสานกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อสะท้อนภาพความเป็นมืออาชีพและความพร้อมรบในระดับสูงสุด สำหรับกองทัพอากาศไทยการฝึกในครั้งนี้นับเป็นโอกาสอันดีงามครับ การแสดงศักยภาพของเครื่องบินขับไล่คู่บารมีอย่าง เอฟ สิบหก ของไทย หรือที่รู้จักกันในนามพยัคฆ์ติดปีก เอฟ สิบหก ที่มีการเข้าร่วมการฝึกเป็นรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงขีดความสามารถ ให้มีความทันสมัยเทียบเท่าเครื่องบินรบในยุค สี่จุดห้า ด้วยระบบเรดาร์ที่ทรงประสิทธิภาพ และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ รวมไปถึงความสามารถในการใช้อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศพิสัยไกล ทำให้นักบินไทยมีได้เปรียบในการรบระยะไกลเกินสายตาครับ ประสบการณ์ของนักบิน เอฟ สิบหก ไทย ซึ่งผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มข้นทั้งในและต่างประเทศ มีถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้การปฏิบัติการร่วมเป็นไปอย่างราบรื่น ในขณะเดียวกันครับ ทางฝ่ายกองทัพอากาศอินโดนีเซียก็มีการได้นำเครื่องบิน ที ห้าสิบ เข้าร่วมการฝึก ที ห้าสิบ อาร์ ถูกจัดอยู่ในประเภทเครื่องบินฝึกขับไล่ขั้นสูง แต่ก็มีขีดความสามารถในการเป็นเครื่องบินโจมตีเบาที่น่าเกรงขามเช่นเดียวกัน ด้วยสมรรถนะการบินที่คล่องแคล่วว่องไว
ระบบ Avionics และจอแสดงผลที่ทันสมัย รวมไปถึงความสามารถในการติดตั้งอาวุธที่หลากหลาย ที ห้าสิบ จึงเปรียบเสมือนเหยี่ยวทองคำที่ปราดเปรียวและอันตราย การนำ ที ห้าสิบ มาร่วมฝึกกับ เอฟ สิบหก ของไทยในครั้งนี้นะครับ ถือเป็นการฝึกในรูปแบบการรบต่างแบบกันออกไป นี่เป็นการเปิดโอกาสให้นักบินของทั้งสองฝ่ายได้เรียนรู้ยุทธวิธีของกันและกันอย่างลึกซึ้งครับ
สำหรับหัวใจของการฝึกชาวอาเซียนมองว่าไม่ได้อยู่ที่การประชันแสนยานุภาพเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่น่าจะเป็นการสร้างสภาวะการทำงานร่วมกันให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม โดยชาวอาเซียนมองว่าไทยเรากับอินโดนีเซียน่าจะมีการจำลองสถานการณ์การรบที่ซับซ้อนและหลากหลายรูปแบบ เช่น หนึ่ง ชาวอาเซียนมองว่าภารกิจป้องกันภัยทางอากาศ ในสถานการณ์นี้ฝูงบิน เอฟ สิบหก ของไทยจะรับบทเป็นฝ่ายป้องกัน มีหน้าที่ปกป้องพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ เช่นศูนย์บัญชาการหรือฐานทัพอากาศ ในขณะที่ ที ห้าสิบ ของอินโดนีเซีย จะรับบทเป็นฝ่ายข้าศึกสมมุติ ที่พยายามเจาะแนวป้องกันเข้ามาโจมตีเป้าหมาย ภารกิจของพวกเขาในครั้งนี้น่าจะมีการทดสอบความสามารถในการตรวจจับ การแจ้งเตือน การสกัดกั้น และการทำงานประสานกันระหว่างนักบิน และเจ้าหน้าที่ควบคุมภาคพื้นดิน สอง ชาวอาเซียนมองว่า ภารกิจนี้น่าจะเป็นการกวาดล้างทางอากาศและการคุ้มกัน สถานการณ์จะถูกพลิกกลับ โดยฝูงบินผสมระหว่าง เอฟ สิบหก และ ที ห้าสิบ จะต้องปฏิบัติภารกิจเชิงรุก เพื่อเข้าควบคุมน่านฟ้าในแดนข้าศึก และคุ้มกันเครื่องบินสมมุติที่มีมูลค่าสูง เช่น เครื่องบินลำเลียง หรือเครื่องบินแจ้งเตือนทางอากาศ ให้เดินทางไปถึงเป้าหมายได้อย่างปลอดภัย ภารกิจนี้พวกเขามองว่าเน้นการวางแผนร่วมกัน การสื่อสารที่ชัดเจนภายใต้แรงกดดัน และการตัดสินใจที่เฉียบคมของหัวหน้าหมู่บิน สาม ชาวเน็ตอาเซียนมองว่านี่เป็นการฝึกรบในระยะสายตา หนึ่งในไฮไลท์ของการฝึกคือการรบในระยะประชิด นักบินต้องใช้ทักษะการบังคับเครื่องบินขั้นสูงสุด เพื่อชิงความได้เปรียบและอยู่ในตำแหน่งที่สามารถล็อกเป้าฝ่ายตรงข้ามได้ การฝึกในครั้งนี้จึงไม่ได้วัดกันที่ความเร็วหรืออาวุธ แต่วัดกันที่มันสมองและทักษะของนักบินล้วนๆ นี่ชาวอาเซียนจึงมองว่าน่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนศาสตร์และศิลป์แห่งการรบทางอากาศที่หาได้ยาก นอกเหนือจากการปฏิบัติการบนฟากฟ้าแล้ว บรรยากาศภาคพื้นดินก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน ทีมช่างอากาศยานของไทยและอินโดนีเซียได้ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และเทคนิคในการบำรุงรักษาเครื่องบินต่างแบบ ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่มีค่าอย่างยิ่ง ในห้องบรรยายมีสรุปภารกิจโกลและหลังการบิน นักบินจากทั้งสองชาติจะร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลการบิน ถอดบทเรียนจากความสำเร็จและข้อผิดพลาด อย่างไม่มีกำแพงกั้นทางภาษาหรือสัญชาติ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่เกิดขึ้นระหว่างการพูดคุย คือเครื่องยืนยันถึงมิตรภาพที่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างแท้จริงครับ
ความสำคัญของการฝึกในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การซ้อมรบเท่านั้นนะครับ แต่คือการสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน การที่เราได้บินร่วมกัน วางแผนร่วมกัน และแก้ปัญหาร่วมกันทำให้นักบินของเราเข้าใจแนวคิดและหลักนิยมของมิตรประเทศ สิ่งเหล่านี้คือรากฐานที่สำคัญในการเผชิญหน้ากับความท้าทายด้านความมั่นคง ในภูมิภาคที่เราอาจต้องเผชิญร่วมกันในอนาคต เช่นเดียวกันครับ ความคิดเห็นจากชาวอินโดนีเซีย ก็มีการกล่าวถึงการฝึกรบในครั้งนี้เอาไว้ในช่องคอมเมนต์เช่นกัน ว่าการได้มาฝึกที่ฐานบินโคราช และได้ประลองยุทธวิธีกับนักบิน เอฟ สิบหก ของไทย นี่ถือเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก นักบินไทยมีความเป็นมืออาชีพสูงมาก เราได้เห็นการเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ และที่สำคัญที่สุดคือ เราได้สร้างสายสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน ที่จะคงอยู่ร่วมกันตลอดไป สำหรับการฝึกผสมบินซ้อมรบในครั้งนี้นะครับจะมีการปิดฉากลงในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน แต่เสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอพ่นในครั้งนี้อาจจางหายไปจากท้องฟ้าเมืองโคราช แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือขีดความสามารถในการปฏิบัติการร่วมที่เพิ่มพูนขึ้น บทเรียนอันล้ำค่าที่พร้อมจะนำไปประยุกต์ใช้ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ และที่สำคัญที่สุดคือ สายใยแห่งมิตรภาพที่ถักทอแน่นแฟ้น ยิ่งขึ้นระหว่างกองทัพอากาศไทย และกองทัพอากาศอินโดนีเซีย ภาพของพยัคฆ์ติดปีก และเหยี่ยวทองคำที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกัน ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงแสนยานุภาพทางอากาศเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์อันทรงพลัง ที่ส่งสารไปทั่วโลกว่า ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ในครั้งนี้ มีสองกองทัพอากาศที่พร้อมจะผนึกกำลังเป็นหนึ่งเดียว เพื่อรักษาสันติภาพ และเสถียรภาพให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืน และสืบสืบไปอย่างดีงามครับ และในส่วนของความคิดเห็นนะครับ มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ว่า ในยามที่ประเทศไทยเราอยู่ในสถานการณ์ไม่ปกติ จะมีประเทศอินโดที่ประกาศตัวชัดเจนอยู่เคียงข้างประเทศเสมอมา พวกเขาจะไม่มีวันลืมคนไทยครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป เก้าประเทศในอาเซียน เขารู้ว่าไทยทำอะไรมีเหตุผลไปหมด พวกเขาคุยรู้เรื่อง ชอบช่วยเหลือเพื่อนบ้านมาโดยตลอด ถ้าไม่สุดจริง ไทยจะไม่ยกกราดขึ้นเด็ดขาด ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ คนอินโดนีเซียส่วนใหญ่เขาชอบคนไทยนะ และในระดับประเทศก็ถือเป็นพันธมิตรกันมายาวนาน แต่คนไทยหลายคนอาจไม่ทราบ เพราะตามสื่อต่างๆ มักไม่ค่อยพูดถึงอินโดนีเซีย ในด้านพันธมิตรกับไทยมากนัก ส่วนที่สัญญาระหว่างประเทศไทยกับอินโดนีเซีย คือพันธมิตรที่ดีต่อกัน และจะช่วยกันรบ ถ้าชาติใดชาติหนึ่งมีสงครามเกิดขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อไป อินโดนีเซียและไทยต่างก็ต่อสู้อย่างยากลำบาก โดยรายล้อมไปด้วยคนเนรคุณและคนทรยศ พวกเราชาวอินโดนีเซีย สนับสนุนบูรณภาพแห่งดินแดนและอธิปไตยของประเทศไทย จากการรุกรานชายแดนทางเหนือ โดยชาวเขมร และการรุกล้ำชายแดนทางใต้ โดยชาวมาเล ความคิดเห็นท่านต่อไป คนอินโดนีเซียนิยมมาเรียนต่อที่ไทย เป็นอาจารย์ในมหาลัยไทย ทำงานในเครือข่ายก็มีไม่น้อย ชาวอินโดชอบแต่งรถแบบไทย ซื้ออะไหล่รถไทย อุดหนุนสินค้าไทย และภาคการเกษตร มีทัศนคติที่ดีต่อไทยในหลายด้าน ทั้งการแพทย์ วัฒนธรรม ภาษา เพลง สื่อบันเทิง และด้านการทหาร เราควรสนใจอินโดนีเซียให้มากกว่า โดยเฉพาะการศึกษาภาษาอินโดนีเซีย เพราะอย่างน้อย ด้านการค้า การลงทุน ประชากรมหาศาล ญี่ปุ่นและอินโดนีเซีย พวกเราคือมิตรภาพที่จริงใจและแท้จริงในอาเซียน มีเพียงสองประเทศที่จะไม่แอบแทงข้างหลัง ไม่หักหลัง เหมือนหลาย ๆ ประเทศที่ใกล้กับประเทศไทย แล้วนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ